สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูเต้าหู้ผัดขึ้นฉ่ายกันค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้น้ำมันจ้า จะทำยังไงก็ตามเจ๊ทิไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เริ่มจากเตรียมเต้าหู้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเต้าหู้เหลืองแบบนี้เลยค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายค่ะ หั่นซอยไว้เลยค่ะ นี่เป็นหมูสับนะคะ ที่เราจะเตรียมไว้ทำวันนี้จ้ะ ไปเริ่มจากการใส่น้ำลงในกระทะเลยนะคะ พอใส่น้ำลงในกระทะเสร็จแล้วน้ำเดือดแล้วจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมที่เราบุบหยาบๆนะคะ ลงไปค่ะ รอสักแป๊บนึงจนกลิ่นกระเทียมมันหอมนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยจ้า ใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดจนหมูสับอะค่ะ สุกเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้หมูสับผัดกับน้ำแบบนี้ค่ะ รวนจนหมูสับสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เต้าหู้ใส่ ค่อยๆวางค่ะ เดี๋ยวจะเละก่อนนะจ๊ะ พอนั่นเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงแล้วเราก็ผัดเต้าหู้เลยค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเราไม่ใส่น้ำมันเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปปรุงรสกันเลยค่ะ ก็จะใส่เป็นซอสเห็ดหอมนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ขึ้นฉ่ายของเราลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดพลิกไปพลิกมาค่ะ จนแบบว่าขึ้นฉ่ายเราสลดนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ผักเราสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าหู้ผัดขึ้นฉ่ายหมูสับบ้านเจ๊ทินะคะ เมนูง่ายๆอร่อยด้วยนะคะ แถมได้สุขภาพด้วยจ้ะ เมนูนี้ใครชอบทานคลีนๆทานได้เลยนะจ๊ะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านเจ๊ทิด้วยนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ทิขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ สวัสดีจ้า